สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้เป็นเวลา สองโมงครับผม ทีมเวทีเราเริ่มแล้วครับ เริ่มทำงานแล้วครับ เริ่มทำงานกันแล้วนะครับผม เริ่มเฮ็ดงานแล้วครับ เช้าๆครับพี่น้อง นี่นะครับเมื่อเช้านี้พี่ตุ้ยเอามาไลฟ์มาให้ครับ มาให้บักละ ขอบคุณแม่เสี่ยวด้วยนะครับ นี่นี่เป็นรถเวทีคันหนึ่งครับ เออ เมื่อคืนนี้นะครับ คอนเสิร์ตเพิ่น นี่เป็นรถ อ่า ถูก เต็นท์ถูกหยังครับ นี่ถูกสังกะสีไว้ปิด เวลาเราบ่มีสังกะสี ปิดนะครับ เอาเอามาไว้ปิดเอง เอาก็ได้แบกไปไกลแท้ หืมก็ได้แบกไปไกลแท้ อิหยัง รถลำโพงครับจอดท่าให้ตั้งให้เราตั้งเวทีก่อนนะครับ
ยกเซ็ตมากตัว อยู่แคมป์เข้าพุ่นล่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ง่ายติ
ง่ายเหรอ
เอ้ยผมด่าดื้อ เอามานี่ดู ฮะ นี่ล็อกห้องมั้ง เออ ใหญ่เต้นครับเอาใหญ่เต้นสั่นใหญ่ขวาครับ ใหญ่ขวาไปฟังพุ่นนะครับเวลาย้วน มองนักมองอันเต้นไอ้มอง สมองบ่ป่องตื่นเช้าครับ มองหั่นน้อยเพิ่นนะครับ เริ่มทำทำงานแล้วครับทีมหมอ เริ่มจะเช้านะครับ พี่ปุ๊กครับพาทีมงานเริ่มจะเช้าเลย เมื่อคืนนี่ก็มาฮอดประมาณหกทุ่มครับทีมเวทีครับ มาฮอดประมาณหกทุ่มนะครับ จะเป็นทีมเฮานะครับมาฮอดก่อนหมู่นี่ เพราะว่าเดินทางออกมาแต่เที่ยงแล้วครับ แล้วก็ระยะทางไกลกว่าหมู่ สามร้อยกว่ากิโลครับ ระยะทางบ่ไกล นี่รถลำโพงอีกคันหนึ่งครับ เดี๋ยวลุงปิยะครับเดี๋ยวเราจะนำมามื้อนี้แหละครับ ลุงปิยะตามมาครับเอารถส่วนตัวมานะครับลุง จากบ้านก็บ่ไกลครับสามร้อยกิโล ประมาณ สามร้อย สามร้อยสิบโลครับประมาณโดยประมาณ นี่ครับงานงานลอยกระทงนะครับพี่น้อง วัดนครธรรมอำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับพี่น้อง คลิปที่แล้วผมอาจจะลืมบอกพี่น้องไป นะครับเมื่อนี้เราทำการแสดงอยู่ วัดนครธรรมนะครับ อำเภอตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ งานลอยกระทงนะครับพี่น้อง นี่ครับง่ายคลอง ไปพูดแล้วครับ ทีมงานเขาเมื่อคืนนี่ก็จอดนอนอยู่ อัน หม่อง รถดับเพลิงเพิ่นจอดนะครับ ว่าอย่างนั้นมีไฟมีห้องน้ำใส่อย่างดีเลยครับเพิ่นก็ว่าจอดนี่ก็ได้สันว่าเพิ่นให้จอดนี่ก็ได้ ก็เลยพากันจอด อยู่นั่นนะครับ จอดนอนอยู่นั่น มีห้องน้ำมีกีฬาให้เล่นมั้งครับเมื่อคืนเนี่ยมีเปตอง ไปชาติครับพอชาติ ไปเล่นน้ำมูไปเล่นน้ำเพิ่น เพิ่นกับคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ คนว่าสระแก้วคนสระแก้วส่วนหลายเว้าลาวว่าซั่นว่า เริ่มทำงานแล้วครับ ฝากพี่น้องน้ำนะครับ พี่น้อง ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้ก็จะฮอดสามหมื่น subscribe แล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ ดันๆให้ฮอดสามหมื่นนะครับ อีกประมาณร้อยกว่านะครับก็สิฮอดแล้วครับพี่น้อง ถ้าถึงสามหมื่นเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวลุงปิยะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยัง เวทีก็จะหันหน้าออกไปข้างนอกคนละครับคนละ หันหน้ามาทางผีนะครับ เริ่มเอาของเอาหยังลงแล้วครับทีมงานเขา ไปเก็บครับไอ้พวก ทางคุณกะเริ่มลงนางลานแล้ว ลงตะเกียบลงนางลาน ใช้เวลาประมาณบ่โดนครับ สามสองสามสามสี่ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ครับ สำหรับเวทีเขา เวลาครับตอนเที่ยงนะครับ เที่ยงมาก็จะได้พักเที่ยงกินข้าวนะครับบ่ายมาก็จะเป็นคิวของทีมงานเขาครับ แสงสีเสียงนะครับทีมจอทีม ฉากนะครับ ได้ลุยพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องนะครับ ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ล่าสุดนี่ก็สิฮอดสามหมื่นแล้วครับอีกประมาณร้อยกว่า subscribe นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ดันๆให้ฮอดสามหมื่นเร็วๆนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอกราบสวัสดีครับ